หนุ่มเล่าเหตุการณ์คาดไม่ถึง โดนกัดทะลุเต็นท์ ตกใจนึกว่างู จากเหตุการณ์ของผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง ได้โพสต์ลงในกลุ่มจุดกางเต็นท์ เป็นเรื่องราวประสบการณ์อันน่าตกใจที่ได้เกิดขึ้นกับตัว โดยได้ระบุว่า มีใครเคยนอนหลับอยู่ในเต็นท์แล้วโดนแมวกัดทะลุเต็นท์เข้ามาบ้างไหมครับ เต็นท์ทะลุสี่รู เท้าโดนไปสองรู เลือดสาดเลยครับ ผมโชคดีจริงๆ ปลขอบคุณมิตรภาพดีๆจากเต็นท์ข้างๆ มียาทุกอย่างพร้อมเลยครับ วันนี้จึงต้องไปฉีดยา และต่อมาได้คอมเมนต์ในโพสต์ของตัวเองต่อด้วยว่า เรื่องมีอยู่ว่าหลับไปตอนสามทุ่ม จู่ๆผมต้องสะดุ้งตื่นตอนตีห้าครึ่งอย่างไวมาก เพราะรู้สึกเหมือนมีอะไรมากัดที่นิ้วเท้า เลยเปิดไฟดู ปรากฏว่าเลือดสาดเลยครับ ตอนแรกนึกว่างูกัดทะลุเข้ามาหรือเปล่า ปรากฏว่าออกไปถามพี่ๆเต็นท์ข้างๆ เขาบอกว่าเห็นเป็นแมวสีดำเดินออกไปอยู่ ก็ถือว่าโชคดีที่เป็นน้องแมวนะครับ แมวไม่ใช่สัตว์ดุร้าย เป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงมากๆ ว่านอนหลับอยู่ดีๆ จะได้เลือดขนาดนี้